ตอนนี้ผมเลิกงานนะครับกำลังเดินทางไปที่ ไปแวะทานข้าวเย็นครับ เดินทางไปที่ร้านต้นคูณนะฮะ เป็นร้านที่ ยังไงอะ บ้านๆนะครับธรรมดาธรรมดาราคาถูกครับแต่ คนที่อยู่ทำงานอยู่ในโรจนะเนี่ยครับมักจะเดินทางไปกินที่นี่เสมอๆนะครับเดินทางก็เข้ามาในโรจนะ2ครับคือผมทำงานในโรจนะ2นะ ก็จะผ่านที่ โรงงานอิชิตันครับตรงนี้ครับอิชิตัน แล้วเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ นี่อิชิตันนะครับตรงนี้ จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยเรียนรู้อะไรเอก
การเรียนรู้เกี่ยวกับชาเขียว
อ๋อเกี่ยวกับชาเขียวนะครับตันเข้าให้
ตันแลนด์
ตันแรงให้เข้าฟรีนะ นี่ครับอิชิตันเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ คือผมมาแรกๆผมก็แปลกใจรู้จักกันได้ยังไงร้านนี้นะ แต่ก็อร่อยครับ อร่อยแล้วราคาถูกที่สำคัญคือราคาถูกอีก อิชิตันนะครับตรงนี้ วันนี้ก็เลยจะไปแวะทานข้าวเย็นนะครับ ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ครับขับมาเรื่อยก็จะผ่านโรงงานนะครับอยุธยากลาสอินดัสทรีนะฮะหลังคาเขียวๆเนี่ยโอ้ย ยาวมากนะครับยาวมา แล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเอกคานาเบะ
คานาเบะ
คานาเบะ
เทคโนพลัส
เทคโนพลัสนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
คานาเบะคานาเบะ
คานาเบะเทคโนพลัส ไทยแลนด์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายปึ๊บตรงนี้นะแล้วขับตรงไปเรื่อยครับ
ให้ตังค์เยอะว่ะ
ครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเห็นเป็น
สะพานสีขาว
หลักกิโล โอ้โหใหญ่เลย หลักกิโลตรงนี้นะ
เดี๋ยวสะพานสีขาว
แล้วก็ ตรงนี้ครับสะพานสีขาวต้องเขียนว่าไปวัดนางเชียตรงนี้นะครับวัด กับวัดกลางขุย นี่ครับวัดนางชีตรงนี้นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับข้ามสะพานสีขาวๆเนี่ยนะครับ คือเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางไป เส้นทางเดินทัพพญาตากด้วยนะตรงนี้นะ อาจจะมีอนุสรณ์สถานนะครับ คือจะเป็นตามเส้นทางตรงนี้จะมีป้ายบอกทางตลอดนะสำหรับ เส้นทางเดินทัพของพญาตากนะครับตรงนี้ แต่เราไปหาของกินกันครับตรงนี้ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ทางแบบ ซอกแซกอ่ะ ไม่รู้รู้จักกันได้ยังไงนะครับมาครั้งแรกผมก็โอเคนะครับติดใจอยู่เหมือนกัน ไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนนะครับตรงไปเรื่อยๆ ครับขับมาสักพักนะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะให้ตรงไปเลยนะ เลี้ยวโค้งขวาครับ เลี้ยวโค้งขวามาตรงนี้ ถนนหมายเลข3043ครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับใกล้ถึงแล้วครับอีกไม่กี่ร้อยเมตร นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา ชาวบ้าน นะครับตั้งรกรากกัน แบบ ดูแบบยังเป็นชนบทดีอยู่ครับ ใกล้ถึงอย่างเอกใกล้ละ
โค้งหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นี่ครับด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเขียน ป้ายไว้นะครับ นี่ครับต้นคูณ หมูเกาหลีนะตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงเลยนะ เขียนร้านต้นคูณตรงนี้ นี่ครับแล้วก็หาที่จอดรถได้เลยครับครับก็จอดรถบริเวณนี้นะครับนี่ก็จะเป็น นะครับร้านค้าตรงนี้นะร้านอาหารตรงนี้คือร้านอาหารธรรมดาธรรมดานะครับแต่อร่อยนะแล้วก็ราคาถูกด้วย ผมก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มานั่งทานได้เลย นี่ครับ อย่าเอาไข่เจียวด้วยอ่ะ เยอะแล้วแหละนะ ครับอันนี้ก็
เจียว
สั่งนะครับ
ใน
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ปลาสามรสผัดผักหมูกระเทียม
ผัดผัก
ผัดผักทะเล
ทะเลนะครับก็มีกุ้งมีหมึกนะครับอันนี้เป็น
หมูกระเทียม
หมูกระเทียมครับอันนี้ปลาสามรสอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้
น่าจะไม่ถึง100
ไม่ถึงร้อย
นะครับเดี๋ยวดูราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองประเมินราคาดูนะครับแบบนี้น่าจะราคาเท่าไหร่แต่บอกจริงๆนะครับว่า ราคาถูกแน่นอน ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็เปิดตั้งแต่เช้านะครับปิดประมาณ กี่โมงนะ 2 ทุ่มไหมเอก
ไม่ได้บอกเลขบัตร
ที่นี่ปิดประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ครับเรียบง่ายดีครับ
อ๋อได้ครับน่าจะมั่นใจเพราะว่า ทางผู้โทรมาเนี่ยเห็นว่า ผมจะไม่ค่อยมั่นใจอะผมเลย แอบอ้างหรือเปล่า
แล้วก็มาชิมกันเลยครับ
ใช่ ได้เลยเนาะ9 4 6 2 5 เอ๊ย 4 6 2 9ครับ
เดี๋ยวผมกินผัดผักก่อนครับ
อ๋อเหรอครับ1614ครับ ครับ ถูกไหมครับเลขท้ายอันนี้ถูกไหม อ๋อต้อง8ตัวท้ายใช่ไหมครับ8943ก็ 1614
หวานกลมกล่อมดีครับ อร่อยดี
ครับ
อันนี้เป็นหมูกระเทียม
อาถูกต้องครับ ได้ครับ
คนสั่งเขาชอบหวานนะอันนี้ก็จะหวานหวานนะ <laughs> อันนี้การนี้ก็ผัดนี้ก็จะหวานหวานเหมือนกัน ต้องดูลักษณะคนกินครับว่าอร่อยไม่อร่อยนะรูปร่างเพรียวเลยครับเพรียวมาก
รูปร่างเดียว ลีนลีนลีน
รสชาติผ่านครับอร่อยครับใช้ได้เลย เดี๋ยวราคาตอนคิดราคาเดี๋ยวให้ดูบิลนะ ว่ามันถูกจริงๆ เดี๋ยวผมจะนี่ครับเดี๋ยวปลาสามรสหน่อย
ครับ ครับ สิทธิชัยครับ ครับ ครับ ศรีบุญญาภิรักษ์ครับ สอศาลารอเรือสระอี แล้วก็บอใบไม้สระอิ
ก็สามรสนะครับก็จะมีมันๆเผ็ดๆนะครับ
นอเนน
เค็มๆหน่อยๆ นะ
ครับแล้วก็ยอยักษ์ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับร้านนี้เขาแนะนำนะครับถ้าเกิดจะมากันนะถ้าเกิดใครทำงานอยู่แถวโรจนะเนี่ย
พอสำเภาสระ รอเรือไม้หันอากาศต่อเต่า
อยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ ก็ลองมาชิมกันได้นะครับร้านปิดถึง 2 ทุ่มเลยเปิดแต่เช้าแล้วนะครับช่วงเที่ยงก็มีคนมาทานเยอะ
ไม่มี
นะฮะ โอเคครับ
27 ตุลา
สวัสดีครับ ครับก็กินกันอย่างต่อเนื่องครับข้าว
25
นี่ครับหมดหม้อเลยครับคือข้าวที่ร้านนี้เป็นข้าวแบบไหนพี่ข้าวเก่าใช่ไหม
ถ้าโอเค
ก็คือแบบข้าวร่วนๆอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
ข้าวร่วนๆคือแบบ ไม่เหนียวคือแบบเป็นเม็ดๆผมว่าข้าวแบบนี้ผมชอบเหมือนกัน
ข้าวขาวธรรมดา
นะครับเกลี้ยงเลยครับเดี๋ยวนี้นิดนึงเนี่ยก็ไม่เหลือซากแน่นะ เป็นไงครับอร่อยไหมครับเอกครับ
อร่อยครับอร่อยครับเยี่ยมสุดยอดครับ
อร่อยมากนะครับเยี่ยมมากสุดยอดนะครับอร่อยไหมครับพี่
ข้าวฟรีดีมาก
ผมมาซ้ำตลอดครับ
ซ้ำตลอดเหรอครับพี่โอ
ข้าวฟรีจะดีมากครับ
้ อร่อยจริงๆครับ นะเดี๋ยวรอดูราคาอีกทีหนึ่งนะ
แม่งเลย
ตอนนี้คือรอให้หมดก่อนครับ นะครับเดี๋ยวเก็บเนี่ยครับน้องเข้ามาเก็บตังค์นะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปไหนละ เดินหนีเลย นะครับราคา ปลาสามรสนะครับ130 บาทครับถ้าเกิดตัวอย่างนี้ข้างนอกเท่าไหร่พี่ประมาณ
200 กว่า
น่าจะ200 กว่าบาทนะเป็นปลาทับทิมใช่ไหม
ใช่
ปลาทับทิมนะ แล้วก็หมูกระเทียมครับเนี่ย70 บาทไม่ถึง100เลย ผัดผักเมื่อกี้มีกุ้งก็หลายตัวอยู่มีปลาหมึกด้วยนะครับ70 บาทข้าวอยู่โถนึงครับโถใหญ่อย่างเงี้ย30 บาท รวมทั้งหมดนะครับแล้วก็น้ำ บดน้ำแข็งนะ30 บาทนะครับรวม330 บาท เนี่ยหารกันคนละ100นิดๆ110 บาท
110 บาท 110 บาท
นะครับแต่อิ่มแปร่เลย
330 500
นะครับเนี่ยจ่ายเงิน นะครับถือว่าราคาถูกจริงๆครับแล้วก็รสชาติใช้ได้ด้วย ครับ
ที่มีความพิเศษเป็นความหวังว่าพี่น้องประชาชน